โตโยต้าอินโนวารถครอบครัวนะคะ ใครรักครอบครัวมาทางนี้เลยค่ะโตโยต้าอินโนวาปี 2017 2.0 ตัว E นะคะ สีเทาเดิมๆจากโรงงานค่ะ เป็นรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้าคะใครสนใจรถครอบครัวเนาะไปใช้ในครอบครัวมาดูกันได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ อ่ะภายในนะคะ แต่รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ มีแอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction นะคะ ไมล์วิ่งน้อยนะคะ เดิมๆจากลูกค้าเลยนะ รถ7ที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ด้านหลัง มาดูด้านหลัง เบาะเป็นเบาะ3แถวเนาะเป็น3แถว7ที่นั่งสามารถพับลงได้ เก็บสัมภาระได้นะ ตรงนี้เก็บพับได้เก็บสัมภาระได้นะคะ ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ 459,000 บาท ราคา 459,000 บาทผ่อนที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไปใช้งานนะคะ ใครสนใจคันนี้เลยค่ะ เครดิตดีฟรีดาวน์ที่ออโต้มาสเตอร์ได้เลยค่ะ